รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ได้เวลามาอัปเดตกับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยครับ วันนี้ผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์อยู่ที่อีกหนึ่งชายหาดครับที่เรียกว่ามีมนต์เสน่ห์ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ อยู่ที่พัทยาครับ หลายคนจะนึกถึงพัทยาเหนือ นาเกลือบางละมุง พัทยากลาง หาดจอมเทียนพัทยาใต้ แต่วันนี้ขออนุญาตแนะนำอีกหนึ่งชายหาดครับด้านหลังชื่อบอกอยู่เลยนี่คือชายหาดบางเสร่ครับที่นี่มีมนต์เสน่ห์ทั้งในแง่ของความสวยความใสของชายหาดครับมีกิจกรรมทางน้ำมีอาหารทะเลสดๆยิ่งโดยเฉพาะใครที่รักการตกปลาเขาบอกว่าไม่ควรจะพลาดที่นี่เดี๋ยวรายละเอียดเราคุยกันในทีเด็ดเมืองไทยนะครับแต่ว่าช่วงแรกเราไปดูเรื่องของอาชีพดีกว่าคุณเอฟธัญนพทำการบ้านมาฝากคุณผู้ชมแล้วกับอาชีพเด็ดๆในทีเด็ดอาชีพครับ
You're gonna have to take him away, 'cause he don't wanna leave.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
Beyond Suite Hotel, the pleasurable experience.
นี่เลยเจอแล้วโอ้โหตามหามานานเมล็ดมะม่วงหิมพานต์เผาคุณรัตนาของดีอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานี่เลยโอ้อ้าวคุณผู้ชมสวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับเหมือนเช่นเคยครับในช่วงทีเด็ดอาชีพครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาต่อยอดไอเดียดีๆที่ใช้ในการประกอบอาชีพครับและตอนนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนี่เลยครับ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยต้องชอบทานอยู่แล้วเพราะว่าทานแล้วเนี่ยอร่อยหวานมันแล้วก็หยุดไม่ได้ครับหอมอีกต่างหากแต่ว่าคุณผู้ชมเคยรู้ไหมครับว่ากระบวนการทำวิธีการทำเมล็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเขาทำกันยังไงและวันนี้นะครับคุณผู้ชมจะสามารถต่อยอดอาชีพจากไอเดียเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ได้อย่างไรเดี๋ยวไปพบเจอกับเจ้าของทีเด็ดอาชีพในวันนี้กันเลยครับผมนัดเขาไว้แล้วด้านในเดี๋ยวไปเจอกับเขากันเลยครับตามผมมา พี่สมยศครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับนี่กำลังทำมะม่วงหิมพานต์กันอยู่เลยนะพี่
สวัสดีครับ ใช่ครับ
นี่ผมได้ยินคนตะกั่วป่าเขาบอกว่ามาที่นี่ถ้าเกิดอยากทานมะม่วงหิมพานต์อร่อยต้องมาทานของพี่สมยศ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
ทำมาประมาณ24 ปีครับ
24 ปีโอ้โหนานมากเลยนะครับแล้วจุดเริ่มต้นในการทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากยังไงครับพี่
ครับ จ้า เริ่มต้นมาจากคุณพ่อกับคุณแม่ครับ
ของพี่สมยศเหรอครับ
จ้า
อ๋อครับผมทำเป็นอาชีพหลักหรือว่าไงครับพี่
เมื่อก่อนทำเล่นๆนะครับทำเล่นๆแบบว่า
อ๋อ
ไอ้เม็ดมะม่วงหิมพานต์มันเยอะครับแถวบ้าน
แถวแถวตะกั่วป่าเนี่ยนะฮะ
ก็เอามา อาจะเยอะมากมันเป็นปลูกตาม
ครับผม
ที่เขาทำเหมืองแร่ครับที่เป็นทราย
อ๋อครับ
แล้วจะปลูกอย่างอื่นไม่ได้เขาก็เลยต้องปลูกไอ้นี่ครับเม็ดมะ
มะม่วงหิมพานต์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบๆก็เป็นไงพี่คือผมเคยทานแต่แบบนี้ที่เขาทำมาเสร็จแล้วเนี่ยแบบนี้แต่ก่อนจะมาเป็นแบบนี้เม็ดมันเป็นยังไง
จ้า ก็มันมีตัวอย่างอยู่ครับ
อ๋อนี่เหรอฮะอ๋อเดี๋ยวก่อนอ๋อในนี้
จ้า
อ๋อวันนี้คุณผู้ชมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์
จ้า จ้า
ที่เพิ่งเก็บมาจากต้นเลยถูกไหมฮะ
จ้า
ครับผมเป็นอย่างนี้แล้ววิธีการทำกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ก็ทำไงพี่ขั้นตอน
ขั้นตอนก็เอาไปเผาครับเผาในกระทะ
คือเผาทั้งเปลือกเลยไม่ได้มาต้องเอามาตากเลยก่อนไหมฮะ
จ้า เม็ดสดๆไม่ต้องตากครับเผาเลย
แบบนี้เลยเอาไปเผาเลย
จ้าเผาให้ไหม้เลยครับ
นะฮะจนดำเปลือกดำเลยนะฮะ
จ้า
แล้วไงต่อครับพี่
แล้วก็เอามากระเทาะเปลือกครับเอาเปลือกมันออก
ฮะ ทีละเม็ดเนี่ยนะฮะ
จ้า
พอกระเทาะออกมาจากเปลือกแล้วไงต่อครับ
ก็เอามาเข้าเตาอบอะครับ
โอ้นี่หลายขั้นตอนเหมือนกันนะ
เข้ามาอบเนื้อ
สมมุติว่าพอกระเทาะออกมาจากเปลือกเขาจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับพี่อย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับใช่
นะครับพี่สมยศถามนิดนึงพี่ตอนที่พี่ทำมะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะฮะแล้วพี่นำไปขายที่ไหนยังไงบ้างครับ
จ้า ก็ขายที่จังหวัดพังงากับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับผมอ๋อแล้ว
ตลาดใกล้ๆนะครับ
ก็ในพื้นที่ด้วย ครับผม
ไม่ส่งไปไกลอะครับ
เป็นเพราะอะไรครับพี่
เพราะว่า ไม่อยากทำเยอะเกินไป ทำแค่พออยู่กันได้ในครอบครัว
ครับแบบพอเพียง
จะไม่ขยาย
ครับปีหนึ่งพี่ทำประมาณสักกี่กิโล
ประมาณสัก50 ตันนะครับ
แค่นั้นเองพอละ
จ้ะ
ไม่มากไปกว่านี้
ไม่ทำมาก
อ๋อเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของว่าผลผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ขาดตลาดถูกไหมครับ
ไม่เกี่ยว
อ๋อคือเขาจะผลิตมากน้อยแค่ไหนก็ทำเรื่องของเขาไปปลูกมาเท่าไหร่ก็ช่างเขาแต่พี่ทำแค่ปีละ50
จ้า จ้า
ตันพอละ
จ้าซื้อมาแค่นั้นก็จบ
จริงๆจะทำมากกว่านี้ก็ได้ถูกไหม
ทำได้
ครับและในส่วนของการกระจายรายได้เข้าไปสู่ชุมชนนะครับเป็นไงมีการเอาคนในชุมชนมาช่วยงานอะไรไหม
คนในชุมชนทุกคนเลยครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือที่เขาต่อกันอยู่ข้างหลังใช่ไหมกระเทาะเม็ดออกมา
เป็นแม่บ้าน
อ๋อ
ถ้าเขาว่างเขาก็มาทำ
ว่างงานก็มาทำกัน
จ้า
นะก็มีรายได้เพิ่มเอาละฮะนี่ก็คือการทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนผมนะครับหลายๆท่านแต่ว่าเราทานกันอยู่แล้วทุกวัน
จ้า
อร่อยด้วยและทานกันทั่วประเทศด้วยนะครับ
จ้า
ปิดท้ายหน่อยครับพี่มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมไหมที่แบบอยู่บ้านว่างๆงานกำลังมองหาอาชีพหรือว่าเป็นข้อคิดคติประจำใจที่พี่ใช้ในการประกอบอาชีพเชิญเลยครับ
จ้า ที่บ้านจะเน้นขยันครับ
อ๋อเน้นขยัน
ขยัน
ครับ
ขยันจะทำให้ร่ำรวยได้
ไม่หยุดนิ่งเลย
จ้า
นะครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับเราก็ได้ดูของดีนะครับของตะกั่วป่าไปแล้วนั่นก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองนะครับได้รู้ว่าวิธีการทำเนี่ยเป็นยังไงนะครับสิ่งสำคัญก็คือที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยนำไอเดียไปปรับใช้ในอาชีพของคุณผู้ชม สิ่งสำคัญก็คืออย่าหยุดนิ่งบางครั้งเนี่ยนะครับอาชีพบางอาชีพเราทำเล่นๆเสริมๆเป็นรายได้เสริม แต่ว่าสามารถหยิบจับมาทำเป็นอาชีพหลักได้เหมือนกับพี่สมยศครับที่วันนี้เขาเลิกทำเหมืองแล้ว แล้วก็มาทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับจนมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นของฝากที่โด่งดังของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานั่นเองครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับในช่วงทีเด็ดอาชีพครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับในช่วงทีเด็ดเมืองไทยครับผมส่วนผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอเคลียร์เม็ดมะม่วงหิมพานต์จานนี้ให้หมดก่อนนะ อร่อยมากครับพี่
ขอบคุณครับ
พี่หอมมากเลยฮะ
จ้า
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
ขอบคุณเอฟนะครับกับเรื่องราวของอาชีพที่นำมาฝากกันมาถึงช่วงผมกันบ้างนะครับอย่างที่บอกครับว่าบรรยากาศด้านหลังนี่เป็นทะเลครับแน่นอนทะเลในเมืองไทยมีหลากหลายวันนี้จะแนะนำอีกหนึ่งมุมมองของทะเลครับผมที่เรามากินได้ทั้งอาหารทะเลสดๆเพราะชาวประมงที่นี่เขาทำอาชีพนี้เองเลยแล้วก็รวมถึงชายหาดสวยๆที่บางเสร่นะครับผมมาคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเสร่ท่านนายกสมจิตนิ่มสุวรรณสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนะครับจริงๆเราพูดถึงบางเสร่หลายคนจะนึกถึงแง่ของอาหารทะเลซะอย่างเดียวแต่จริงๆเรายังมีมนต์เสน่ห์อีกเยอะ
ครับ ครับยังมีมนต์เสน่ห์อีกเยอะฮะ
ครับผม
เฉพาะชายหาดบางเสร่ของเรา
ครับ
นะครับเพราะว่าชายหาดบางเสร่ของเรายาวประมาณ กิโลครึ่งซึ่งว่าเป็นชายหาดสุดท้ายนะฮะที่ว่าเป็นชายหาดที่ว่าอนุรักษ์ไว้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว
ครับผม
ชายหาดครับ
จะเป็นชายหาดที่สามารถมีกิจกรรมทางน้ำได้เล่นน้ำทะเลได้
ครับ ครับถูกต้องฮะ
ซึ่งอีกหนึ่งเสน่ห์ครับหรือว่าเป็นที่พูดถึง
ครับ
ของบางเสร่นั่นคือเรื่องของการตกปลา
ครับ ครับครับเรื่องการตกปลาก็ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมา ติดต่อกับพวก ทางโรงแรมหรือห้องพักต่างๆนานาว่ามีที่เนี่ยมีสถานที่ตกปลานะครับแล้วต่อไปเนี่ยผมคิดว่าต่อไปผมจะ ดึงนักท่องคือลักษณะว่า จะทำโครงการดึงนักท่องเที่ยวมาตกปลาแต่ว่าในราคาที่ว่าเป็นกันเองที่สุดนะครับ
เป็นโครงการถัดไป
เป็นโครงการของเทศบาลที่ว่าจะตั้งขึ้นต่อไปทำต่อไปในอนาคตนะฮะครับ
ครับผมนะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาคนอยากจะตกปลาหรือว่าทำกิจกรรมทางน้ำกับการตกปลาเนี่ยเป็นกีฬาตกปลาเขาต้องนึกถึงบางเสร่
ครับ ครับต้องถึงบางสะเลครับเพราะว่ามันจากกรุงเทพมาถึงบางสะเลก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ
เพราะว่าที่นี่เรามีเรือประมงหรือว่าเรือเช่าไว้บริการ
ครับ ครับมีเรือเช่าบริการนะฮะ
แล้วก็รวมถึงแหล่งน้ำแถวนี้ยังอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะไม่ว่ากุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์นะและอีกอย่าง ประมงที่นี่ผมรับรองได้ว่าเป็น เรือออกตอนเย็นเช้ากลับ
งั้นก็จริงๆแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับนึกถึงบางเสร่จะนึกถึงอาหารซีฟู้ด
ครับ
รสชาติแบบถึงใจมากเลยทีเดียว
รสชาติจัดจ้านที่นี่พื้นเพบางทะเลคนนิยมมาทานกันเยอะ
เพราะจริงๆด้วยอาชีพหลักของคนในตำบลบางเสร่ก็คือทำอาชีพประมงเป็นหลักใช่ไหมครับ
เป็นอาชีพประมงเป็นหลักนะครับ
ก็คือเขามีเป็นรวมตัวกันเป็นกลุ่มประมง
เป็นกลุ่มประมงนะครับเป็นกลุ่มประมงมีแล้วก็ แยกมาเป็นประมงเรือเล็กพื้นบ้านอะไรเงี้ยครับครับ
ครับผมนะครับแล้วมีโครงการต่อยอดเป็นยังไงบ้างครับกับบางเสร่หลังจากที่พัฒนาต่อเนื่องมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงบางเสร่หลายคนนึกถึงแค่ชายหาดแต่เรายังมีแหล่งท่องเที่ยวด้านอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัด
นะฮะครับก็จะเป็นช่วงวัดตอนนี้วัดของเรามีสองวัดวัดในนี่คือ หลวงพ่อทองอยู่ ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวตำบลบางเสร่นับถือมาก แล้วก็มี หลวงพ่อโตอยู่วัดนอก รู้สึกว่าจะใหญ่ที่สุดในอำเภอสัตหีบนะฮะ นะครับ
ครับผมครับผมนะครับอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของบางเสร่นั่นคือเรื่องของน้ำจิ้มหรือว่าอาหารที่รสชาติจัด
ครับ ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดฮะคือจัดจ้านที่สุดแล้ว นะครับ
ครับผมเพราะว่าอะไรครับด้วยพื้นฐานคือคนแถวนี้เป็นคนชอบทานรสจัด
เพราะเขา ชอบทานรสจัดมากเพราะว่ามันอยู่กับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุของกุ้งหอยปูปลาสดๆนะฮะคือไอ้น้ำจิ้มตัวนี้เขาต้อง ทำให้มันมีรสชาติจัดจ้าน
เป็นรสชาติของคนท้องถิ่นที่แบบว่ารับประกันเลยนะครับผมนะครับว่ารสชาติถึงใจเลยทีเดียวครับผมนะครับนอกจากทำชายหาดให้สะอาดสวยงามแล้วก็ยังมีส่วน
เป็นรสชาติของคนท้องถิ่น นะฮะ ครับผม ครับ ครับ
decoration เพิ่มเติมในการดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างจุดที่เรายืนอยู่นี่ก็เป็นจุดที่ทำให้คนมาถ่ายรูปได้ด้วยใช่ไหมครับเพิ่มความสวยงามให้กับชายหาด
ครับ ครับครับถูกต้องฮะ
ครับผม และเห็นบอกว่าช่วงนี้นะครับมีถนนคนเดินเกิดขึ้นที่บางเสร่ด้วย
ครับครับ ครับครับก็เราจะ จัดถนนคนเดินในช่วงต้นเดือนของทุกวันอาทิตย์ของทุกๆเดือนฮะก็จะพาพวกชุมชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ว่ามีอาชีพหลักๆดึงเข้ามา ร่วมกับกิจกรรมของเราในถนนคนเดินในครั้งนี้
ฝากปิดท้ายยังไงบ้างครับกับการเรียนเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติพอดูไปรายล้อมนี่ไม่ใช่มีเฉพาะคนไทยนะเนี่ยฝรั่งทั้งยุโรปทั้งชาวต่างชาติเอเชียก็แวะเวียนมาที่บางเสร่เสมอ
ครับก็ฝาก ประชาสัมพันธ์ให้กับ พ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัดหรือ จังหวัดใกล้เคียงก็ขอเชิญมาเที่ยวชายหาดบางเสร่ของผมนะเพราะมันอยู่ใกล้กับสวนนงนุชออกจากสวนนงนุชมาไม่กี่ร้อยเมตรก็เลี้ยวขวาเข้ามาลงชายหาดบางเสร่ได้เลยครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะที่ไม่รู้จักชายหาดบางเสร่ผมกับผมในนามของ คณะผู้บริหารก็ยินดีต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะที่มาเยี่ยมชมของชายหาดบางเสร่ณแห่งนี้ครับ
ครับผมนะครับมาสัมผัสน้ำทะเลใสๆนะครับผมนะครับฟ้าสีสวยๆแบบนี้อาหารทะเลสดๆครับแล้วก็รสชาติจัดจ้านถึงใจมากเลยทีเดียวลองแวะมาแล้วจะติดใจครับกับบางเสร่นั่นเองวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับครับครับ
และนี่คือหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับไปที่กรุงเทพทีเด็ดกทมรอคุณอยู่ครับ
I don't know about you, but I'm feeling 22. Everything will be alright if you keep me next to you.
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม ตื่นตาตื่นใจกันไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมเปิดโลกชลบุรี สีสันทะเลไทย ครั้งที่ 4 ในงานเทศกาลเที่ยวไทย 5 ภาค at ชะอำที่จัดขึ้นที่บริเวณชายหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรี ระหว่างวันที่ 13-15 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งถือว่ากิจกรรมเปิดโลกชลบุรี สีสันทะเลไทยทั้ง 4 ครั้ง ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ มีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมชมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ และยังเป็นการกระตุ้นให้ชาวต่างชาติ เกิดความสนใจในการท่องเที่ยว เพราะเมื่อเปิด AEC ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของอาเซียนค่ะ
เกาะล้านเนี่ยมีบรรยากาศดีอะค่ะ แล้วก็มีอาหารทะเลเยอะ
บางแสนครับ ตอนนี้สึกหาดเขาน่านั่งครับ แล้วก็อาหารทะเลก็อร่อยด้วยครับ
ชลบุรีมีสถานที่สวยๆ ขอให้ไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ชลบุรีมีมากกว่าที่คิด เที่ยวสนุกสุดหรรษาทั้งปีต้องที่ชลบุรี
Goodbye, should be saying that to you, but I shouldn't I? Laying down a law that I live by.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักนายกรัฐมนตรี น้ำเพื่อชีวิตและความสุขของคนไทยทุกคน
ช่วงทีเด็ดกทมในวันนี้เราขอนำเรื่องราวดีๆที่ทางสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้จัดขึ้น เมื่อวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2556 ที่ผ่านมา ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเปิดโอกาสให้เด็กๆเยาวชนไทยได้มารวมตัวทำกิจกรรมร่วมกันกับโครงการเรียนรู้วิถีชีวิตไทยและเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีนางปวีณาหงสกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในการเปิดโครงการในครั้งนี้
โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งชื่อว่า โครงการวิถีชีวิตนะคะไทย แล้วก็เทิดทูนพระมหากษัตริย์นะคะที่ต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยรู้วิถีชีวิตความเป็นไทยความเป็นมาทางด้านเกษตรกรรมนะคะรู้วิธีการปลูกข้าวแล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะ ในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยโครงการของท่านเนี่ยมีมากมายถึง 2,000 ถึง 3,000 แห่งนี่ก็เป็นโครงการหนึ่งต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยได้รับรู้นะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นเช่นไรนะคะสิ่งสำคัญก็คือให้เขารู้จัก มีใช้ชีวิตร่วมกันนะคะแล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มีการความเป็นผู้นำเพราะมาอย่างเช่นนี้เขาก็สามารถที่จะ ได้เสนอข้อมูลนะคะไม่ใช่มาดูมาเล่นเฉยๆแต่ว่าต้องไปเขียนข้อมูลสรุปให้อาจารย์ได้เห็นว่าเขาเห็นอะไรสิ่งที่แปลกใหม่สิ่งที่เขาสามารถที่จะนำไปใช้ในการดำรงชีวิตในอนาคตได้ค่ะ
โครงการนี้เด็กนักเรียนจะได้เรียนรู้กิจกรรมสร้างสรรค์ความคิด รากฐานแห่งความมั่นคง รวมถึงเรียนรู้พิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรา ฐานหลักการทรงงาน ฐานตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง และฐานวิถีเกษตรของพ่อ
ในก้าวนี้เราก็จะให้เขาเรียนรู้นะคะการเข้าสู่อาเซียนด้วยไม่ว่าที่จะเป็นการรู้ถึงประเทศต่างๆในอาเซียนว่าเขามีวัฒนธรรมประเพณีอย่างไรนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็แน่นอนในส่วนของภาษาด้วยเด็กก็คงจะได้สื่อภาษาต่างๆได้เรียนรู้ภาษาต่างๆได้รู้ วิถีชีวิต วัฒนธรรมประเพณีของประเทศต่างๆ ที่จะเข้าสู่ระบบอาเซียน ซึ่งเขาก็สามารถที่จะได้รู้ว่าประเทศ อื่นๆนั้นเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะคะมีการปฏิบัติ ทางด้านเด็กเยาวชน เช่นไร วัฒนธรรมเป็นเช่นไร ตรงนั้นก็คือเบื้องต้นที่ให้เด็กรับรู้รับทราบก่อน ให้เด็กเนี่ยมีอนาคตที่แข็งแกร่งและยั่งยืนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมกลางแจ้ง ฝึกให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ฝึกปฏิบัติการทำนาโยนกล้า และเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง ฐานเกษตรพอเพียงเมือง ฐานหนึ่งไร่พอเพียง และฐานการสร้างบ้านดิน
ดิฉัน โรงเรียนทุ่งสองห้องรู้สึกดีใจและสนุกมากๆที่ได้มาที่นี่ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มารู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ดิฉันได้รับประโยชน์เกี่ยวกับการดำนา หว่านข้าว ปลูกข้าว การเลี้ยงไส้เดือน แล้วก็กิจกรรมพอเพียงต่างๆค่ะ
ก็เหมือนเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ได้มาโยนครับ เพราะว่าอยู่ในกรุงเทพไม่ค่อยมีนาให้มาทำแบบนี้ด้วย ได้รู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆ มากมาย แล้วอาจจะนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจเกษตรของคนไทย และในหลวงได้สร้างขึ้นค่ะ ชอบในการปลูกต้นกล้าค่ะ ต้นกล้าเป็น สิ่งที่ ในหลวงสร้างขึ้นมาค่ะ ให้เรา อยู่อย่างพอเพียงและ รักในหลวงค่ะ
ได้ประโยชน์จากต้นกล้า การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงกระบือ การเลี้ยงปลาครับ
กิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นอีกแนวทางหนึ่ง ที่สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งใจมุ่งมั่น เพื่อให้เกิดการพัฒนาเด็กตามช่วงวัยที่เหมาะสม และเติมเต็มศักยภาพ โดยมุ่งหวังว่าโครงการการเรียนรู้วิถีชีวิตไทย และเคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ จะทำให้เด็กและเยาวชน มีภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย รวมถึงได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิต ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยค่ะ
I don't know about you, but I'm feeling 22. You're gonna have to.
จริง ๆ แล้วสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยครับยังมีอีกหลากหลายที่แล้วก็หลากหลายรูปแบบครับอยู่ที่ว่าเราในฐานะนักท่องเที่ยวครับจะเปิดมุมมองเปิดโลกทัศน์แล้วก็ให้โอกาสกับสถานที่เหล่านั้นหรือเปล่า คุณอาจจะได้แหล่งประทับใจแหล่งใหม่ หรือว่าประวัติศาสตร์ในชีวิตครั้งใหม่ ความทรงจำในชีวิตครั้งใหม่เลยก็เป็นได้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมก่อนจากกันเหมือนเดิมเช่นเคยครับแฟนๆรายการที่เข้าไปคลิกไลค์แฟนเพจของรายการนะครับเรามีหนังสือน่าอ่านเล่มนี้ครับผมถ้ารู้ไม่ป่วยง่ายไม่ตายเร็ว ขอบคุณสำนักพิมพ์โรสแมรี่ด้วยนะครับรอแจกคุณผู้ชมอยู่นะครับขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรด้วยนะครับจาก 15 March Terminal 21 กลับมาเจอกับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยกันได้ใหม่ในทีเด็ดเมืองไทย กับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์ในวันอังคารหน้าวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
Hey girl. Yep, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please. I know. Uh-huh. Well, she obviously doesn't know what kind of girl you are.
Now check it.